สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผมอ่า เป็นเวลา แต่เช้าเนาะครับผมแปดโมงเช้าครับผม ค่ะ ได้มาตามแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับ หลังปิดเทอมครับผม ได้มาตามอย่าง เข้มข้นเนาะครับผม อ่า เป็นเซียนหนองนาคำเนาะครับที่จะมาให้แนวทางอูนำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผมอ่า เป็นแนวทางตัวเลขเพื่อร่ำเพื่อรวยนำกันเนาะครับ คลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับผมอยู่ดีมีแรง มั่นหมานนำกันวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนสู้ๆเด้อครับผม เลขมีเข้ามีหลุดได้สู้ๆไปนำกันครับอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยอยู่ครับผมยังกรุณาเมตตาให้อูอยู่ครับ อ่า ขอให้สู้ๆไปนำกันครับผม ขอขอบพระคุณเซียนหนองนาคำนะครับที่ให้แนวทาง เมตตา ให้อูนำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังทางช่องนำกันเนาะครับผมอ่า เป็นแนวทางเด้อครับผม เซียนหนองนาคำครับสิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมอ่า เป็นแนวทางร่ำทางรวยให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผมและเพื่อบ่พลาด คลิปดีๆใหม่ๆจากอูนำไชยเนาะครับผม เอาครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะครับผม อูนำไชยก็จะโทรหาเซียนหนองนาคำนำกันได้เลยครับผม ครับเพิ่นจะว่างบ่ครับผมมาเบิ่งนำกันครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกขนาดเลยเด้อครับผม ตกแต่เมื่อคืนเช้าหัวเพิ่งหยุดครับผม บรรยากาศหนาวขนาดครับผมหลังฝนตก ครับระหว่างรอเซียนหนองนาคำเนาะครับผม จะรับไหมครับผม นำไชยสวัสดีครับ
ครับ
ครับอยู่ดีสำบายบ่ครับพ่อ
ที่เก่าเหมือนเดิมจ้ะขาด
ฝนตกคักเนาะครับ
ขาดครับ ขาดครับ
<laughs> โอ้
ตกตกชั่วโมงเหรอคนนี้
ตกซุมื้อเนาะครับพ่อ
ยัง
บ่มีทางสิไปเลยมีแต่ตมครับผมทางเพีย
โอ้ตกเหมือนกันเลยก็ได้
โอ้มีแต่ตมเนาะพ่อ
ว่างกับอยู่ ห้องอยู่หน้าแล้วอยู่
ครับเล่นตมอย่างเดียวเนาะพ่อ <laughs> ปานบุญบั้งไฟพู้นล่ะครับ
ยัง
โอ้ ข้าวใกล้ออกรวงไปแล้วพ่อ
ทางห้องแล้ว
โอ้ใกล้แล้วเกิดถอกแล้วตัวนี้
เอาเราไม่มันมันมีแต่เขาไง
อ๋อครับ
มีแต่เขาไงมันมีเขากลางเขา จอว่ามี
ครับผม ค่ะ
เอาไป
มาตามแนวทางพ่อครับผมบาดนี้
เอาแล้วเนาะ
ครับพ่อ
เอาเลยวิ่งหมุนล่างที่เก่าละมันมาตัวเก่าหกกับเจ็ด
วิ่ง วิ่งบนล่างแม่นบ่พ่อ
แม่น
หกกับเจ็ดครับผม
หกกับเจ็ด
ครับพ่อ
จับคู่เนาะ
จับคู่ครับผม
จับคู่ จับคู่อย่างนี้ หกเจ็ด
หกเจ็ดครับ
หกแปด
หกแปดครับผม
แล้วก็ เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
หกสอง
หกสองครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดหก
เจ็ดหกครับ
นะนี่นี่หกคู่เนี่ย
มีหกคู่เป็นบนล่างเนาะพ่อ
ยัง
จะได้สามตัวตรงๆเด้เนาะพ่อ
สามตัวตรงๆป่ะ
<laughs> ครับพ่อ
สามตัวตรงๆนี่เอา สี่หกเจ็ดไป
สี่หกเจ็ดเม็ดเดียวแม่นบ่พ่อ
เม็ดเดียว
โอ้พ่อเน้นตัวใดแน่ครับในนี้ครับ
เน้นเน้นเน้นอยู่ นี่หกสองกับเจ็ดสองเด้อ
หกสองกับเจ็ดสองนะครับผม
ยัง
โอ้เน้นสองเม็ดเนาะพ่อ
เอาสองเม็ดเลย
ครับผม มี
หกสอง กับเจ็ดสอง
ครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่มาให้เห็นตลอดเนาะพ่อ
มันมันตัวเก่าไหมก็ได้มีแต่ตัวเก่า
อืมต้อง ครับผมต้องมาให้เห็น
มันต้องมา หมดตัวใดกับตัวนี้แหละ
ครับผม หน่อยแต่ซัวเนาะพ่อมันแม่นเลยครับผม
แม่น เจ็ดตัว
ครับเป็นแนวทางเนาะพ่อ
แม่น ที่ ผู้ใด จุดตาต้องใจว่าจัดไปเลย
ครับผม
อันนี้พ่อเขามันเชี่ยนเชี่ยนโด่งเชี่ยนดังเด้อเขาเจ้าดอกอันนี้พ่อเขานอนบนคือ
ครับมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพ่อ
แม่น
<laughs> โอ้
พ่อมันเชี่ยนเชี่ยนไงเขาเจ้านะ
ครับบ่ฝันบ่ครับพ่อ
อันนี้คิดมาก ฝันเนาะ ฝันที่เขานะ
ฝันว่าจั่งใดล่ะครับพ่อ
ฝันเห็นออฟฟิศ ออฟฟิศที่เขาเห็นงานนี่
ครับ
คนเขาเจ้ามานอนเต็ม
ครับผม
อันนี้เลขความฝันเด้อ
ครับ
เลขเลขบ้านมันจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าโอ้หนึ่งสองหนึ่งสามตัวครับห้า
สอง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งบ่ครับพ่อ
สอง สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ
ครับผม
บ้านเลขที่ได้ไหมบ้านเลขที่
บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่งครับผม
บ้าน บ้านเลขที่นี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ
หนึ่งสองตัวนี่เนาะพ่อ
หนึ่งสามตัว
หนึ่งสามตัวโอ้บ่มีสอง
บอกบอกว่านี่
ครับผม
หนึ่งสามตัวโอ้แล้วก็ทับหาเด้อ
แล้วก็ทับ
ทับห้า
ครับผม
ทับหา อันนี้คือความฝัน
เลขบ้านเลขที่รถเนาะพ่อ
แม่น
โอ้
งวดก่อนนั่น
เลขความฝัน
งวดก่อนที่พ่อฝัน ฝันว่าผู้เฒ่านั่นหน่อยว่า
ครับผม
เพิ่นเพิ่นมาบอกโจรหรอกเพิ่นเพิ่นบังไว้จ้ะ
อ๋อครับ
มันออกศูนย์สองอยู่พอที่ก็หาศูนย์มา
ซื้อแต่หาศูนย์ดอกศูนย์สองจ่อย
แม่น
<laughs> โอ้เสียดายเนาะครับพ่อ
เออ
เอาก็เป็นแนวทางเนาะพ่องวดนี้
แม่นเป็นแค่แนวทาง
ครับ
เอฟซี ของเส้นหู ผู้ใดมาก็จัดไปเลย
ครับผม
สองคู่หกสองกับเจ็ดสองนั่นแหละ
ครับพ่อจัดเลยเนาะพ่อ
แล้วหกหกตัวนี้จริงเด้อหกตัวซื้อซื้อไปกลับเด้อไปกลับไปกลับไปกลับ
อ๋อบนล่างกลับด้วยครับผม
แม่น
ครับก็ รอโค้งสุดท้ายครับพ่อ
โอ้ วันเจ็ดเจ็ดนี่วะโอ้
เจ็ดเจ็ดยังบ่มีครับพ่อ
เอาเรื่องเรื่องเจ็ดเจ็ดตัวนี้
ครับผม
สองเจ็ดเด้อครับเนาะ
หกเจ็ดเจ็ดครับผม
เดียวเลยมันเป่า
เน้นอยู่บ่พ่อเจ็ดเจ็ดนี่
บอกว่า
<laughs> เอาไว้ซื้อเนาะพ่อบางเที่ยมันเป่า
เอาปกติ แม่นเรื่องต่อ
ครับผมเอาก็เป็นแนวทางเอ่อร่ำให้รวยเนาะพ่อคลิปนี้
ครับ
ครับพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับพ่อ
อ่าสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับอยู่ดีมีแรง มั่นหมานนำกันวันที่สิบหกนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ